พระครูปัญญาวัฒนกิจ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน พระเถรานุเถระทุกรูป ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยาง ท่านกำนันตำบลโค้งยาง ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่านผู้ในการโรงพยาบาลสูงเนิน ท่านผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสูงเนิน และ พี่น้องชาวตำบลโค้งยางและตำบลข้าวดีทุกท่านนะครับวันนี้ตามที่พระคุณเจ้า ท่านรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินท่านได้ นำเรียนนะ เมตตาได้เล่าให้ถึงความเป็นมาของกิจการ งานในวันนี้นะฮะคือการ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายพระพรชัยมงคลนะครับในวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับผมก็ขอโอกาสนี้ในการที่ขอบคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดนะครับวันนี้อย่างที่ท่านพระคุณเจ้าท่านบอกนะครับสถานที่จัดได้ดีมากนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ในส่วนของการจัดงาน พิธีเฉลิม พระชนมพรรษา สมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอก็จะมีการจัดพิธีกันในช่วงเช้าพิธีทำบุญตักบาตรนะครับก็จะเริ่มในเวลา 7 นาฬิกานะครับก็จะมีพิธีที่ หอประชุม อำเภอสูงเนินนะครับหลังจากนั้นก็จะตักบาตรบริเวณลานด้านหน้าที่ว่าการนะครับแล้วก็พิธี จุดเทียนชัย นะครับในช่วงเย็น เริ่มเวลา 17 นาฬิกา นะครับก็ขอเชิญท่านทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันนะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนราชการต่างๆผมได้นำเรียนที่ประชุมคณะสงฆ์แล้วว่าอยากให้ทำได้นำบุคลากรในหน่วยนะครับได้ไปร่วมกันเพราะถึงพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะฮะแต่พรุ่งนี้นี่เป็นวันหยุดวันแรกก็อยากให้พวกเราว่าวันหยุดก็คือหยุดให้เราไปทำพิธีนะครับก็อยากให้ทุกท่านไปช่วยนะรวมทั้งพี่น้องประชาชนนะฮะเพื่อเราได้ไปแสดงออกถึงความ จงรักภักดีนะครับในพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คงใช้โอกาสนี้ในการที่จะประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งครับ
พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา